สวัสดีจ้า ตอนนี้เรากำลังจะพาทุกคนไปชม วัดภูสมาร์ทอะไรนะ วัดภูสมณาราม
เป็นที่ตั้งของสะพานซูตองเป้
อืม
ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสะพานไม้ไผ่แล้วก็
อืม อ่า
ยาวที่สุดค่ะ
วัดภูสมณาราม
ใช่ค่ะ โดยมีหลวงพ่อชูตงเป้เป็นพระประธานขึ้นชื่อเรื่องการอธิษฐานสำเร็จทุกประการค่ะ
อ๋อ โอเคจ้ะ
ระวังลูกเนร ระวัง
เรากำลังจะเดินขึ้นไปด้านบนเป็นสะพานไม้วัด ภูสมะตองเป้ค่ะ เป็นสะพานไม้นะคะ ออกแบบไอเดียสุดยอดจ้ะ อันนี้เป็นภาษาขอมจ้ะ ภาษาขอม เป็นสะพานไม้นะคะ วัดภูสมะตองเป้ อยู่ที่แม่ฮ่องสอนค่ะ ตรงจุดนี้เป็นแม่ฮ่องสอนวัดสมะตองเป้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนค่ะ จะเดินขึ้นไปข้างบน พาทุกคนได้ชมด้วยกันนะคะ มาถึงแม่ฮ่องสอนก็ต้องพูดไทยสักหน่อย <laughs> ค่อยๆเดิน เพราะว่าเป็นสะพานไม้ค่ะ สะพานไม้ ย่านมันผุมันพังคือว่าล่ะเนาะ เนี่ย เดินขึ้นไปข้างบน โอ้โห วัดภูสมะตองเป้ อยู่ที่แม่ฮ่องสอนค่ะ ถ้าใครอยากมาชม เป็นสะพานไม้ด้านล่าง เมื่อยแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสักการะพระอยู่ด้านบนนะคะ ต้องพูดบ่อยๆ วัด ภูสมะตอง เป้ ขึ้นไปขอพรด้านบน นี่แต่ภาษาขอมนี่จ้ะ มาถึงแล้วสะพานแห่งการอิสระ อะไรนะ อธิษฐานสำเร็จ ส่วนธรรม คำสอน เดี๋ยวเราไปอธิษฐานกันก่อนนะคะ อยู่ด้านบน เข้าไปอธิษฐานด้านใน ไปขอพรอธิษฐานอยู่ด้านในค่ะ เดินไปดูรอบๆจ้ะ หลวงพ่อสูตองปะปะเปะค่ะ สวย ด้านล่างก็จะเป็นสะพานไม้นะคะ งามคักอีหลีจ้ะ เป็นสะพานไม้ วัดภูตองปูอู วิวทิวทัศน์สุดสวยงามมากจ้ะ เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูรอบๆนะคะ ตรงจุดนี้ก็ไม่รู้อะไร นี่ เป็นอุโมงค์แต่เป็นเจดีย์จ้ะ สวยงามจริงๆจ้ะวัด วัดภูตองอู ชื่อวัด โอ้โห ที่ส่วนมากก็จะเป็นไม้ไผ่นะคะ ส่วนอันนี้ก็ไม่รู้ทำอะไร วัดภูตองอูคนอื่น โอ้โห เบิ่งอรรถจ้าว่างามซ้ำใด สุดที่จะบรรยายนะคะ นี่ ตรงจุดนี้ก็จะเป็น ส่วนมากก็สิเหมือนเช่าขอมละจ้ะ เช่าขอมเพิ่น กำลังบูรณะนะคะ อันนี้ก็กำลังจะสร้าง อยู่ข้างบน เดินไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ สงสัยจะได้อยู่ เดินรอบๆ เป็นจังไดจ้ะ อยู่ข้างล่างก็จะเป็น ตีเข่าจ้ะ <laughs> โน่น วิวทิวทัศน์ สุดที่จะบรรยายจ้ะ เบิ่งอรรถจ้ะว่ามันงามบ่ อันนั้นก็จะเดินไปอีกด้านในอีก <coughs> เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงจุดนี้อีกก่อน วัดตอง ภูตอง เดินเนาะ งามบ่จ้ะ บริเวณวิวทิวทัศน์ เพิ่นตีเข่าอยู่เพิ่นจ้ะ ชื่อวัดอะไรนะคะ ภูอะไรนะคะ ภูสมะ ภูตองเป้ อ๋อ ภูตองเป้ เป็นตีเข่าอยู่ด้านล่าง ตีข้าว วัดภูตองเป้ วัดภูสมะภูตองเป้เนาะ วัดภูตองเป้ จ้า วัดภูสมะภูตองเป้อยู่ที่แม่ฮ่องสอนจ้ะ โอเคจ้า